ขอต้อนรับนะครับ คุณบิ๊กเอ็มนะครับ โอ้โห
อ้าวสวัสดีครับ
คุณเตี้ยครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับโอ้โห
รามิน
วันนี้จะมาจององุ่นก่อนนะครับเนี่ย
ครับผม
โอ้โห
มาเยี่ยมสวนองุ่นเนี่ย
สิ้นปีนะครับ สิ้นปีนะมันออกลูกอ่ะ
มี สองต้น
มาจองก่อนเลยโอ้โหเนี่ย
สองต้น
สวยดีนะสวนเชอรี่เนี่ย
ดูนี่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 
ครับผม
ไม่ไม่ใช่องุ่น นี่อันนี้แรมโบ
ว่า
อ๋อลัมโบกินี่
นึกว่าทุเรียน
อันนี้สิบเก้าเดือนสิบสองก็อายุหนึ่ง หนึ่งเดือนเศษๆแล้วนี่หนึ่งเดือนเศษๆ
โอ้เดือนกว่า
นะ อ่าเดือนกว่าแล้ว อันนี้ย้ายมาจากต้นโรงเรือนเล็กนะอันนี้ย้ายมา
อืม
อันนี้คือสองเดือนกว่า สองเดือนกว่า ไบโคนัวนะ นี่นี่
เอาอันนี้เมนมีกระถางครับหรือเป็นอย่างนี้
ไหน อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องใส่กระถาง
กระถางไม่ใส่
ไม่ ไม่ อันนี้เราปลูกเองเราไม่ไม่ใส่กระถาง
ครับผม
อ่า องุ่นที่มาจาก อ่า ฟาร์มบึงการเนี่ยจะอยู่ใน ในวงบ่อ จนครบหมดเลย แล้วก็มีนอกวงบ่อก็มี เพราะว่าเราต้องการปลูกแบบว่าเป็นสองแนว แล้วก็ดูการเจริญเติบโตของเขาว่ามีความแตกต่างยังไง ระหว่างเราเราปลูกในวงบ่อกับข้างนอก อ่า อันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบนะ เออ นี่เป็นเรือนองุ่นคุณขวัญนะครับแหมยินดีต้อนรับนะคุณบิ๊กเอ็ม
แล้วเวทีตั้งตรงนั้นน่ะ
เวทีทุย เวทีอยู่นู่น เออ เวทีอยู่นู่นนู่นนู่น
แล้วจะนอนไหนยังไง
เออ
เออ อ่า มา มาตรงนี้ มาตรงนี้แหมที่โต๊ะก็จะล่มหน่อย มา มานั่งที่โต๊ะกัน เออ
เออมีโต๊ะนั่งด้วย
อ่า นี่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  ฝั่งนี้ก็จะล่มหน่อยนะ เออ อ่า แหม
เออเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ
อ่า เย็น อากาศเย็นสบายนี่นั่งนี่ได้เลยนี่
เหมือนติดแอร์เลย เหมือนติดแอร์ไว้เลย
เออ
พอเที่ยงปุ๊บมานั่งนี่ได้เลยนะ สบายเลยมันแบบ
ครับ เหมือนติดแอร์เลยมันเย็น
ใช่ ลมเย็น
สูดอากาศด้วย
สบาย อ่า นี่ ทั้งหมดเนี่ย สี่สิบสองต้น สิบหกสายพันธุ์ อยู่ในนี้นะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะ เดี๋ยวยังมีอีกนะ ยังมีอีก ยังมีอีก ยังมีมาอีกประมาณสักสี่ห้าสายพันธุ์
มันจะออกผลผลิตนี่เดือนไหนเนี่ย
สิ้นปีไง เพราะว่าองุ่นจะ
นี่ต้มต้มประมาณกี่บาทครับเนี่ย
ฮะ
ต้มน้ำมันกี่บาท
เขามารวมกับ
อ๋อ
รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย มาปลูกให้ ให้ ให้หมดเลย นะ แล้วก็มีบางส่วนที่เป็นของเราอ่ะ เราซื้อมา อันนั้นคือเป็นที่เราชอบ แต่อันเนี้ย อันนี้เรา เราเสียบยอดเอง นี่ไวโอเลตคิง เราก็ซื้อกิ่งเข้ามาไง แล้วเราก็เอาตาเข้ามา เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ยเราซื้ออย่างนี้เข้ามา
อืม
อ่าใส่
ไม่ตายเลยครับนี่
อัน อันนี้มันนานแล้ว อันนี้มันไม่เกิดแล้ว เพราะว่าเราเสียบไปเนี่ย เสียบไปสี่ห้าต้นเนี่ย ไม่เกิด แต่ว่ามันไอ้นั่นแล้วไง
นี่ยุงครับ
นี่แมงกีนูนครับ แมงกีนูน
โอ้นึกว่ายุง
ที่จับได้นะ วันละสิบกว่าตัว อืม แมงกีนูน แต่ตอนนี้ สองวันที่ผ่านมาเนี่ย อ่าไม่เจอเขาไม่เจอ
อืมเอาคั่ว
เพราะว่าเราใช้เราใช้ยา
เอาคั่วคั่วตำป่น
คั่วนะ
ครับ
อืมอ้าวอ้าวนี่นี่
กินได้
นี่อันนี้ Violet King นะ Violet King นี่ของญี่ปุ่น สายพันธุ์ญี่ปุ่นอันนี้ My Heart ของญี่ปุ่นอันนี้เสียบยอดเอง My Heart เสียบยอดเองอันนี้ My Heart เสียบยอดเอง My Heart เสียบยอดเองอ่า แล้วก็มีไซมัสไซมัสก็จะอยู่ตรงนั้นต้นหนึ่งเสียบยอดเอง นี่องุ่นญี่ปุ่นจะอย่างนี้ อันนี้น้องใหม่อันนี้เพิ่งมาน้องใหม่ น้องใหม่ก็จะเป็นน้องใหม่จะเป็นซันนี่ดอนเซ่ อันนี้มาจากไร่ชมเดือน แล้วก็อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยแต่ว่าสภาพเขา เขามาจากนครสวรรค์สภาพไม่ได้แต่แจ้งไปแล้วเดี๋ยวเขาเอาต้นใหม่มาให้ อันนี้แคนแคนดี้ฮาร์ดนี่เขามาสภาพเขา ไม่ได้ไม่พร้อมปลูก แจ้งเขาไปแล้วนะ นี่อันนี้แคนดี้ฮาร์ดนี่ สภาพเขาไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่มันเหี่ยวนะ
ใช่เขาเดินทางมาจากนครสวรรค์เนี่ยสภาพไม่ดี ไม่พร้อมปลูก ครับวันนี้ บิ๊กเอ็มนะครับ เพื่อนรักนะครับผมก็เดินทางมานะฮะเยี่ยม เดินทางปลอดภัยเพื่อน แหมมีดอกไม้บนหลังคาด้วยนะอุ้ยสวยโอเคโชคดีเพื่อน ครับผม เมากลางฝนครับ บิ๊กเอ็มอภิชัยเยอรมนี ขอบคุณมากสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อนนะ